พออายุของเราเพิ่มขึ้นยิ่งวัยหลักสี่เข้าวัยหลักห้าก็เจอปัญหาผิวหน้ามากขึ้นฝ้ากระจุดด่างดำที่เริ่มกระจายทั่วใบหน้า พี่ก็เลยลองหาข้อมูลจนมาเจอรีวิว NISITSERUM จาก TikTok Facebook เห็นรีวิวจริงจากผู้ใช้จริงเยอะ เลยตั้งใจซื้อมาลองใช้ และพอลองใช้จริงมันได้ผลกับผิวหน้าเราจริงๆ ริ้วรอยเริ่มดีขึ้น ฝ้ากระจุดด่างดำก็จางลงอย่างเห็นได้ชัด เขามีส่วนผสมของเกลือหิมาลายัน ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ดีต่อผิว พอได้ทดลองใช้ขวดแรกก็สัมผัสได้เลยค่ะว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆ โดยส่วนตัวเป็นคนผิวแพ้ง่าย แต่ใช้ตัวนี้ได้สบาย เนื้อเซรั่มบางเบา ใช้แล้วไม่หนักหน้า NISITSERUM มอบหน้านุ่มใสจนใครๆก็ทัก ราคา สองร้อย กว่าบาท อย่าปล่อยให้ผิวหน้าของเราไปก่อนวัยอันควรนะคะ